เฮ้ยพี่ดูดิเห็นปะเชี่ยโคตรเจ๋งอ่ะเออใช่สุดยอดปะ
ใช่ นี่ไงคุยกับใครหรือเปล่า
เชี่ยเฮ้ยไม่มีอะไรเนี่ยโอ้ย
ทำไมไม่กลับบ้านสักทีอยู่แต่กับพี่วีเนี่ยดึกแล้วเขารอในรถนะ
เชี่ยเซ็งว่ะพี่แม่งตั้งแต่แต่งงานมาผมแม่งโดนอย่างนี้ตลอดเลยผมได้ใช้เวลากับพี่โคตรน้อยเลยอยากแต่งงานใหม่วะ
งั้นเราก็ไปแต่งงานกันดิ
ได้นะ
ที่นี่แหละพี่ที่ที่เราจะแต่งงานกัน พี่วี Ragnarok Origin เป็นโอกาสที่ดีจริงๆ ที่ patch นี้เนี่ยเพิ่งจะอัพระบบการแต่งงานเข้ามา ถ้าพร้อมแล้วไปเลือกสถานที่จัดงานกับพี่วีดีกว่าครับ มาพี่วีเรามาเลือกสถานที่จัดงานแต่งงานดีกว่า เดี๋ยวผมจะบอกให้พี่ฟังนะ มันมี สาม แบบพี่ แบบแรก Eternal Contact ใช้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรพี่ แต่แบบงานมันจะแบบเล็กนิดนึงนะแล้วก็มีของรางวัลแค่แค่สามมันเอง
เออมันเล็กไปว่ะ
ใช่ป่ะมันเล็กไปสำหรับเราวะ งั้นมาดูอันที่สองพี่ อันนี้ใช้ทั้งหมด เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แมวนะพี่ อันนี้งานจะใหญ่ขึ้นมาก เป็นงานในฐานะระดับปานกลาง
พี่ว่ามันก็ยังเล็กไปว่ะใจร้าวมีใหญ่กว่านี้ไหม
ผมรู้อยู่แล้วว่าพี่ต้องพูดอย่างนั้น ผมก็เลยไปจองอันที่ใหญ่ที่สุด Beyond the Star เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แมว ตีเป็นเงิน เจ็ดหมื่น บาท <laughs>
ฮะเจ็ดหมื่นบาทวู้
ใช่แล้วพี่ เราแต่งทั้งที เราต้องมีความทรงจำที่ดีต่อกันครับ แถมของรางวัลที่เขาแถมโคตรเยอะ มันเฟี้ยวสุดตรงซากุระราคานี่แหละ ลดแบบแรงๆ แล้วเวลาที่ดีที่สุดของเรา นั่นก็คือตอน ห้าโมงเย็นยังไงล่ะครับ คนที่ดูอยู่ อย่าลืมมางานเรานะครับ นี่บัตรเชิญงานแต่งใจเราและ เอส วี นะครับผม ก็มีกำหนดการครับทุกคนเข้างานเวลาปาร์ตี้นะครับผมแล้วก็ทำพิธีนะครับปาร์ตี้แล้วก็พิธีแล้วก็สิ้นสุดขบวนแห่นะครับผมมาล่วงหน้าก่อน สิบ นาที ระหว่างรอจัดงานนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูกิจกรรมซากุระวาวนะครับผมที่เป็นกิจกรรมใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมจะมีด้วยกัน ห้า กิจกรรมนะครับผมสำหรับอันแรกซากุระสปิริตนะครับผมก็จะเป็นการตีบอสตี mini boss นะครับผมแล้วก็จะได้รับของรางวัลไป Floral Crown นะครับผมจะเป็นการส่งดอกไม้ให้คนที่คุณรักให้คนที่คุณอยากให้นะฮะ Love Theater นะครับผมจะเป็นเนื้อเรื่องความรักฉากจบที่คุณอยากจะให้มันเป็นนะครับผมเอาง่ายๆนะครับผมเหมือนเป็นหนังสั้นอะประมาณนั้น Love Potion อันนี้เนี่ยจะเป็นเล่นการ์ดเกมนะครับผมกติกาการเล่นง่ายมากนะผมผู้เล่นที่ลด เอช พี ทำให้ฝ่ายตรงข้ามเริ่มหมดแค่นั้นอะ easy ก็จะมีการลงการโจมตีลงการนั่นลงการนี่นะครับผมถ้าอยากเล่นกับเพื่อนก็สามารถเชิญเพื่อนมาเล่นได้นะครับและสุดท้าย Wishing Lantern จะเป็นการทำภารกิจที่กิจกรรมกำหนดนะครับผมนะและเอาของรางวัลเนี่ยมาแลกเพื่อเอาคำอธิษฐานหลังจากได้คำอธิษฐานนั้นเราจะสามารถได้กาชามาสุ่มนั่นเองนะครับผมนี่เลยครับซากุระกาชาและยังไม่หมดแค่นั้นมันยังมีดันคู่รักกาชานะครับผมอันนี้เลยนะครับหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะมันจะแบ่งการเล่นเป็นสองคนนะครับผมนะคนหนึงใช้ skill ส่วนคนหนึงควบคุมตัวโปลิงนะครับผมนะฝึกความรักความสามัคคีของคู่รักไงถ้าคุณอยากจะพบกับความรักมาพบได้ในเกมนี้นะครับเพราะความรักมีอยู่ทุกที่ใน Ragnarok Origin นเหมือนที่ผมกับพี่วีหนีกันมาแต่งงานในนี้ยังไงล่ะ แต่ก่อนอื่นผมอยากจะมอบรักให้กับทุกคนครับ นี่เลยความรักของผมที่จะมอบให้ทุกคนนะครับผม ไอเทมจากเกม Ragnarok Origin นะครับปากกาที่คาดผมลูกโป่งก้ามปูและหมอนนั่นเองใครที่อยากได้ครบเซ็ตคอมเมนต์เลยครับผมว่าคุณดูช่องใจเราเพราะอะไรคอมเมนต์ไหนถูกใจรับไปเลยของรางวัลครบเซ็ตสิบรางวัลเมนต์มาเลยถ้าพร้อมแล้วไปแต่งงานกันดีกว่าพี่วีถึงเวลาแต่งงานของเราแล้ว
เฮ้ยนี่ความฝันของเราจะเป็นจริงแล้วน้องรัก
ไปพี่พี่พร้อมจะเข้าพิธีกับผมเลยครับ
ตื่นเต้นว่ะเอาจริงเหมือนมาแอบแต่งกันในนี้เลยอะ
ชีวิตจริงเราอาจจะไปกันไม่ได้พี่แต่อย่างน้อยความฝันของเราก็ยังเป็นจริงส่วนหนึ่งครับ
มึงมากกว่าที่แบบทำให้มันเกิดขึ้นจริง น้ำตาพี่อะไรน้อง ไม่ไหวแล้ว
ถ้าพร้อมแล้วไปเลยดีกว่า
วิ่งนำไปเลยวิ่งไปสู่ความฝันเราอย่าบอกนะว่านี่คือในโบสถ์แล้ว
ใช่พี่แต่อันนี้อันนี้เป็นแค่ห้องเตรียมตัวพี่ห้องเตรียมตัวก่อนงานแต่งเราไงเอ
เออมีแบบดูดิมีชงมีชุดตื่นเต้นว่ะ
อ ชุดผม ชุดผมหล่อไหมพี่
งานหรูด้วยงานหรูด้วยงานหรูด้วย
ไม่รู้ได้ไงอ่ะผมจ่ายให้คุณต้องเจ็ดหมื่นบาทฮัลโหล
ฮะเอาดีๆ
ใช่พี่เจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่นเงินจริงอะนะ
เออเจ็ดหมื่นเงินจริง
เอาดีไม่อยากจะเชื่อนึกว่าเจ็ดหมื่นเงินในเกม
ไม่ใช่เจ็ดหมื่นเงินจริง
เฮ้ยนี่มึงทุ่มทุนขนาดนี้เลยไหม
ธรรมดาพี่มันแบบผมอยากจะให้พี่รู้ว่าผมก็ทุ่มเทกับพี่นะ ขอเฮ้ยถ่ายรูปคู่ถ่ายรูปคู่ไปหนึ่งเฮ้ยพิธีเริ่มแล้วพี่วีพิธีเริ่มแล้ว
เฮ้ย
และนี่คืองานที่ผมจัดให้คุณครับ
มีแขกร่วมงานปะวะ
เราจะมีแขกร่วมงานไม่ได้พี่เพราะเราแอบแต่งงานกันไง
นี่เรากำลังวิ่งอยู่ในความฝันเหรอวะ
เอ้ยเชีย เฮ้ยเฮ้ยคือนิวโทรมาอย่าโทรมาตอนนี้ขอร้องไม่ว่างคุยกับเธอพี่วีขึ้นไปเตรียมตัวเนี่ย
เนี่ยเหรอต้องยืนตรงนี้เหรอ
ใช่
เฮ้ยอย่าบอกนะเราต้องสาบานกันเนี่ย
เธอเพียงเฮ้ยมาแล้วเฮ้ยมีรถมีรถมาว่ะ
เฮ้ยรถอะไรวะเนี่ย
เชียร์โคตรโรแมนติก
โอ้ ขับดู เฮ้ยอย่าทำอะไรกันนะโอเค
อ๋อ <laughs> เกมพี่เกมเกมเยโด พี่วีครับผมจะดูแลคุณจนกว่าชีวิตจะหาไม่ครับ
โอ้โหดนตรีโรแมนติกจัดเลยอะ
โอ้โหจะโคตรเอาเกมมาทำได้ขนาดนี้เลยวะ
โอ้โหเอ้ยแต่มันก็ได้ feel แบบเหมือนแต่งงานกันจริงนะเอาจริงแบบว่า
เออใช่ป่ะ
อินอยู่นะ ดูดิ
เชี่ย
ทำดีมากเลยอะ
เออทำโคตรดีอ่ะ เอาแล้วได้เวลาปาร์ตี้วู้ฮู
อ๋อมีปาร์ตี้ด้วย อ๋อมีเรียงลำดับแบบอ๋ออันนี้คืออะไรอ่ะ
้ อ๋อกดกดกดเก็บเค้กพี่กดเก็บเค้กได้ของ
อ๋อได้ของ
อ๋อแล้วคนในงานก็แบบที่มาร่วมพิธีก็จะได้ของด้วยแต่เราไม่ได้ชวนใครมาเลยนะครับ
เพราะเราแอบ
เออใช่ป่ะเราแอบเพราะแอบ
อ๋อคนก็จะอยากร่วมพิธีเราดิเพราะได้ของ
ใช่ใช่ใช่เนี่ยตอนนี้ก็จะเป็นการเล่นเวลาปาร์ตี้ของคนที่มางานเนี่ยมีคำถามที่หนึ่งระหว่างเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวใครเป็นคนสารภาพรักก่อนอ่าแต่อย่างที่บอกครับไม่มีแขกครับ
อ่าอ่าอ๋อถ้ามีแบบเพื่อนเราแบบเราเล่นแล้วเพื่อนเราเยอะๆก็มาก็แบบได้ feel แบบเชี่ยโคตรสมจริง
เออจริงๆตัวถือว่าดีมากนะคือใครที่บอกว่ายังไม่มีโอกาสได้แต่งงานในชีวิตจริงนะทุกคนมาแต่งง่ายๆได้ไม่จำเป็นต้องเสีย เจ็ดหมื่น บาทเหมือนผมนะคุณแต่งแค่แบบเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชรก็มีพี่อ่าเป็นพิธีง่ายๆหรือก็มี
แล้วทำไมมึงล่อไปเจ็ดหมื่นเลยวะเอาหรูเลยเหรอ
เอาหรูดิคือมันเป็นแบบความฝันของเราอะพี่เราก็ต้องทำให้ดีป่ะเนี่ยทุกคนดูดิคือมันมีโต๊ะอะไรอย่างงี้ด้วยเชี่ยโคตรเจ๋งแล้วมีข้าวกินด้วย
อ๋อ คือถ้าแขกมาก็คือจะกินข้าวบนโต๊ะ
ใช่
กูลงไปยังไงวะเนี่ย
ลงข้างๆบันไดโอ้ยนี่เจ้าสาวแบบไม่ฉลาดเลยวะ
อ๋อบันได
เออ
จะกระโดดซะแล้วอ่ะนี่เขาต้องสมจริงไง
ไม่ได้เดี๋ยวกระโปรงเปิดเดี๋ยวกระโปรงเปิด
เอ้ยเดินเข้าไปใกล้มีแบบอาหารด้วย
โคตรเจ๋งอะทุกคนแล้วเราก็มองพิธีงานแต่งงานอยู่ข้างบนเชี่ย
อ๋อแบบว่านั่งดูตรงนี้ใช่ไหม
เออแล้วก็ตบมือ จริงๆซีนนี้ตามงานจริงครับทุกคนก็จะมีวิดีโอที่เป็นแบบว่าเรื่องราวของคู่บ่าวสาวมานะครับ
พี่อยากจะอยู่ แบบนี้เป็นนานๆนะเนี่ยเหลือเวลาอีกแค่สองนาทีเท่านั้นเองที่เราจะได้วิ่งแบบซาราคาพาซิงาริโกจาโก อินเซริเกโนซึนิกาปี
วี เชี่ยพี่ดูดิพี่มันมีบัสคอตแบบให้ถ่ายรูปหมดเลยดูดิเชี่ยโคตรเจ๋งอะเกมมันเวอร์จัดเฮ้ยทุกคนมา
ทุกคนพร้อมที่จะเป็นสักขีพยานให้แก่คำปฏิญาณของคู่บ่าวสาวแล้วหรือยัง
เอาแล้ว
เฮ้ย นี่กูต้องสาบานแล้วเหรอ
นับตัวใจทั้งสองท่านพวกท่านกำลังเป็นคู่ครองกันแล้วข้าในฐานะตัวแทนของเกมขององค์เทพโอดินขอถามคำถามกับพวกท่านก่อนไม่ว่าเขาจะร่ำรวยหรือยากจนไม่ว่าจะป่วยหรือแข็งแรงเจ้าก็จะผจญอยู่บนทวีปมิดการ์ดกับเขาจะรักและปกป้องเขาตลอดไปใช่หรือไม่ใช่ครับ
ใช่ค่ะดิฉันจะอยู่กับนายร้าวตลอดไป
ไม่ว่า power ของฝ่ายตรงข้ามจะสูงหรือต่ำไม่ว่าจะมี My Worker Hydra หรือ เอ็ม วี พี Card เจ้าก็จะพาเขาบรรลุและไม่ทิ้งเขาไปใช่หรือไม่
ใช่ค่ะ
ดีเลยนะพี่ดีเลยนะลืมบทนะ
ลืม
บัดนี้พวกเจ้าสามารถแลกแหวนแต่งงานแห่งคำมั่นสัญญากันได้แล้วมีแหวนด้วยเหรอ เชี่ยแหวนลอยได้แหวนลอยได้
ว้าวขอบคุณนะร้าวและนี่คือแหวนของนายที่นายจะได้ไป
อุ้ย
ดูแลมันให้ดีนะ
พอดีมือเลยอ่ะวีข้าขอประกาศด้วยนามของโอดินนะตอนนี้พวกเจ้าคือคู่รักกันและขอให้อวยพรให้พวกเจ้าด้วย ยู อา อาอาอา อา และถึงพิธีต่อไป เอ้า
ว้าว
แล้วทำไมพวกเราว้าววะหายไปไหนเนี่ย
หืม
พี่เราหายเราหายไป
หายไปไหนวะจอกูยังแบบโบกมือโยนดอกไม้อยู่เลย
ไม่จอผมหายไปแล้วเอากลับมาละโอเคเมื่อกี้เราโยนดอกไม้ให้แล้วนะครับทุกคนนะเพื่อหาว่าใครจะเป็นเจ้าสาวกับเจ้าบ่าวคนต่อไปผู้ที่กดช่อดอกไม้เยอะสุดในเวลากำหนดจะได้รางวัลช่อดอกไม้ดอกใหญ่ยา
อ๋อเราก็กดได้เหรอ
ใช่เรากดได้พี่ เรียบร้อยผมกดไปหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดรอบ
วายฉันกดไปสองร้อยกว่า
เฮ้ยเฮียพี่วีได้ดอกไม้วะ <laughs> นี่ก็สิ้นสุดการแต่งงานของเราแล้วพี่แต่เราจะทิ้งท้ายด้วยการเดินขบวนกันนะครับ ยาและนี่ขบวนรอบเมืองของเรา
อือ ต้องไปนั่งโชว์รอบเมืองอีกเหรอเนี่ย
เจ็ด เชี่ยเป็นไงรถขบวนที่ผมจัดเต็มให้พี่สุดยอดปะ
อืมเหมือนในแบบนิยายเลยว่ะ
เออมีม้ายูนิคอร์นมีปีกรถขบวนยาวๆโคตรเท่
โอ้ แล้วใครขับอ่ะ
เออม้าไปเองหรือเปล่า
ทำไมมันอยู่นิ่งเลยอ่ะ
อ๋อมันต้องรอถอยอีกสองนาทีนะใช้เวลาดื่มด่ำกับบรรยากาศนี่เป็นช่วงเวลาที่เราจะหาไม่ได้อีกแล้วในชีวิตนี้พี่
เออ อืม แคปไว้ทุกอนูอัดวิดีโอไว้
ใช่อ๋อนี่ไงนี่ไงทุกคนมีเฮ้ยมีคู่บ่าวสาวมานั่งรถเหมือนกันว่าเฮ้ยนั่งเลยครับไปแล้ว
โว้
โอ้โหโคตรเฟี้ยวทุกคนดูดิม้ายูนิคอร์นแบบโคตรทรงพลังสมราคา เจ็ดหมื่น บาทฟินฟิน ทุกคนหนึ่งวันที่มีความสุขของผมจบแล้ว
ขอบใจนายมากที่แบบจัดงานแต่งครั้งนี้ให้เราทั้งคู่
ผมหวังว่าวันนี้ของเราจะเป็นวันที่มีความสุขและอยู่ในความทรงจำของพี่ตลอดไปนะพี่วี
รู้สึกเหมือนแต่งงานกันจริงๆเลยเชี่ยนี่เราแบบแต่งงานกันแล้วอะ มันรู้สึกได้จริงๆเลยนะหลังจากเนี้ยถ้าใครมาว่ามึงอ่ะกูจะปกป้องเต็มที่เว้ยเพราะเราคือคู่กัน
เฮ้ย ใช่เหรอพี่แต่วันนี้อ่ะมันคงต้องสิ้นสุดแค่นี้พี่ผมขอโทษผมต้องกลับไปบนโลกแห่งความเป็นจริงพี่วีผมขอโทษ
เรื่องนี้ไว้เป็นความทรงจำของเราก็พอแล้วพี่ไม่ขออะไรมากหรอกขอแค่อย่าลืมวันนี้ทุกวินาทีทุกนาทีที่เราได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศภายในนี้เราได้นั่งรถม้ายูนิคอร์นด้วยกันเราได้กดของชำร่วยร่วมกันเราได้ต้อนรับแขกที่ไม่มีแขกเลยร่วมกันเก็บมันไว้เป็นความทรงจำที่ดีของเราก็พอแล้ว
ได้พี่
พี่ไม่ขออะไรมากหรอกเองไปใช้ชีวิตแห่งความจริงอย่างมีความสุขเถอะแต่เราก็แอบมาเจอกันในนี้ได้เสมอเว้ย
ได้พี่ ได้พี่แล้วเจอกันพี่ใน Ragnarok Origin ในใครที่อยากจะมีความสุขกับคู่รักของตัวเองก็อย่าลืมนะครับผม Ragnarok Origin กิจกรรมการแต่งงานที่ทำให้คุณมีความสุขถึงตาคุณแล้วที่จะเพลิดเพลินไปกับความรักอันแสนหวานนี้ มาเจอกันเลยที่ Ragnarok Sakura World ได้ทุกที่ทุกเวลา หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับคลิปนี้นะครับ เพราะว่าตัวผมนั้นเก็บความสุขไว้ในหัวใจดวงนี้แล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องใจร้าวด้วยนะครับผม เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย